A-Brick เสน่ห์แห่งธรรมชาติในทุกแผ่น ไม่รู้ว่า A-Brick นะคะ เขาจะไปสุดที่ตรงไหนนะคะ ล่าสุดนี้เปิดตัว texture ใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ สังเกตความแตกต่างระหว่างแผ่นนะคะ นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของงานทำมือ ไม่มีชิ้นไหนที่เหมือนกันเลยค่ะ ไม่มีการ repeat อย่างแน่นอนค่ะ สีเทาดำนะคะ สบายตาแบบนี้นะคะ เข้ากับทุกสไตล์การตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผนังทั้งภายในหรือภายนอกนะคะ สวยได้ทุกมุมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าการทำ texture แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้ทุกสีของรุ่น A-Brick เลยนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ ลองจินตนาการดูสิคะว่าถ้าเรานะคะเอาไปติดที่ร้านค้านะคะของคุณคาเฟ่หรือว่าบ้านนะคะ จะเพิ่มมิตินะคะเสน่ห์ให้กับพื้นที่ได้มากขนาดไหนนะคะ ไม่ว่าคุณจะชอบสไตล์ industrial นะคะ หรือ modern rustic นะคะ A-Brick ตอบโจทย์หมดเลยค่ะ อยากยกระดับการตกแต่งบ้านด้วย texture สุดเท่นะคะ ของ A-Brick ตัวนี้นะคะ ติดต่อเราอโยธยาได้เลยค่ะ ความงามจากธรรมชาติผสานคุณภาพงาน handmade ใครล่ะจะไม่หลงรักค่ะ